ช่วงนี้ดูเหมือนว่าข่าวเกี่ยวกับความเป็นจริงในอเมริกาอะไรแบบนี้มันเริ่มจะเผยแพร่ออกมามากขึ้นครับ ก็คือเหมือนจะเป็นความล้มเหลวของการพัฒนาการบริหาร สำหรับคนที่ไม่รู้อะไรก็มองว่าเจริญนั่นแหละอเมริกาเจริญ แต่ทีนี้คนที่อยู่ที่นั่นจริงๆนะเขาเริ่มออกมาแชร์กันแล้ว มันคือค่อนข้างย่ำแย่อย่างมากเลย คนร่อนเร่คนไร้บ้านนี่เต็มเมืองเลย แล้วก็อาชญากรรมเพียบ คือหาจุดที่ปลอดภัยนี่แทบจะไม่ได้เลยนะ ไม่ว่าจะสถานที่สาธารณะแห่งไหนตรงไหนก็ตามมักจะทำตามใจตัวเองกัน แล้วก็มักจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง การฆาตกรรมสูงมากจนตำรวจนี่เริ่มจะกลัวโจรแล้วเพราะว่าโจรมีเยอะมากจริงๆ ขอทานเยอะกว่าในเขมรอีกอะ สถานที่โด่งดังต่างๆก็เริ่มร้างแล้วก็กลายเป็นความสกปรกที่เข้ามาแทน โอ้เพื่อนๆลองหาดูเถอะ เดี๋ยวนี้เขามาแฉกันบ่อยมากจริงๆ หรือหาดูพวกแนวคนไทยในอเมริกาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ว่าเขาจะพูดแนวไหน อ่ะทีนี้มี ชาวลอสแองเจลิสคนหนึ่งเขามาพูดถึงเรื่องนี้พอดีเลย เขามาโพสต์ ลอสแองเจลิสก็ในอเมริกานั่นแหละ เขาบอกว่ามาอยู่ทองหล่อได้ประมาณ 4 ปีแล้ว ผมน่ะรู้สึกเหมือนเพิ่งหลุดออกมาจากฝันร้ายที่ถูกเรียกว่าความก้าวหน้า ผมว่าหลายๆคนในอเมริกาคงจะบอกว่าคุณน่ะโชคดีแล้วที่ได้เกิดในประเทศที่เจริญที่สุดในโลก แต่เชื่อผมเหอะ ความเจริญที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ในจำนวนเลนบนทางด่วนหรือว่าความสูงของตึกวอลล์สตรีท แต่มันอยู่ในหัวใจของผู้คน คุณเชื่อไหมผมซึ่งมาจากเมืองที่เจริญมาถึงไทยครั้งแรกนะ ภาพมาดูยุ่งเหยิงไปหมดเลย สายไฟพาดระโยงระยาง ตึกเก่าๆสลับกับตึกใหม่ๆ เหมือนเป็นการ์ตูนเลย แล้วการจราจรที่เหมือนเป็นเกมเอาชีวิตรอด ทีนี้พอนานเข้าผมเริ่มเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความไม่สมบูรณ์นั้นแล้ว นี่มันเป็นสิ่งที่อเมริกาได้ทิ้งมันไว้ข้างหลังนานมาก นั่นก็คือความเป็นมนุษย์ที่มีอยู่จริง ในอเมริกาน่ะทุกอย่างมันคือธุรกิจไปหมดเลย คุณต้องนัดหมอเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องเล็กน้อย ต้องส่งอีเมลอย่างเป็นทางการ ต้องใช้แอปพลิเคชันเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน โห ถึงขั้นต้องใช้แอปพลิเคชันเลยเหรอ ทุกความสัมพันธ์มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนมาก แต่ว่าในไทยนะ เรื่องของรอยยิ้ม ผมน่ะเดินไปซื้อกาแฟร้านเดิมทุกเช้าเลยตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ผมไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่สบตากันแม่ค้าก็ยิ้มให้ ผมก็ยิ้มแล้วก็ส่งแก้วเดิมมาให้ผม นี่มันเป็นความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ที่ผมไม่เคยได้รับในเมืองใหญ่ในอเมริกาเลย แล้วพนักงานทุกคนนะเขาจะเก็บเงินโดยที่ไม่มองหน้าคุณด้วยซ้ำที่นั่น มีในเรื่องของน้ำใจด้วย โดยที่ไม่ต้องการเงิน ผมนะเคยรถเสียอยู่ข้างทางในซอยเล็กๆ แทนที่จะต้องโทรเรียกบริษัทประกันเป็นชั่วโมง แล้วก็โดนชาร์จค่าบริการแพงๆ แบบที่เคยเจอในประเทศ มีวินมอเตอร์ไซค์2คนหยุดรถแล้วก็ช่วยเข็นรถผมเข้าข้างทาง พวกเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เลย แต่ว่าใช้ภาษามือแล้วก็รอยยิ้ม พวกเขาไม่รับเงินที่ผมยื่นให้ด้วยซ้ำ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในนิวยอร์กหรือว่า LA น่ะ คุณจะโดนอะไร คุณอาจจะโดนไล่ให้พ้นทางโดยที่ไม่มีใครมาช่วยอะไรคุณเลย อ๋อ นี่รถเขาอาจจะแบบว่าเกะกะขวางทางมั้งวินมอเตอร์ไซค์เขาก็เลยมาช่วยเข็นออก เขาพูดต่อถึงเรื่องความยืดหยุ่น มันมีปัญหาก็จริงนะ แต่ว่าคนไทยนะมีกลไกการรับมือความเครียดได้ดีกว่าเรา ในอเมริกาเนี่ยจะเครียดแล้วมีขั้นตอน 1 2 3 เพื่อที่จะแก้ไข แต่ว่าที่นี่พวกเขาแค่บอกไม่เป็นไรแล้วก็หาทางออกที่ง่ายกว่า มันคือการประหยัดพลังงานจิตใจที่สังคมอเมริกาน่ะขาดแคลนกันอย่างหนัก ทุกคนใช้อารมณ์กันสิ้นเปลืองมากที่นั่น เพราะงั้นคงจะไม่แปลกถ้าผมจะบอกว่าตอนนี้สังคมอเมริกันกำลังจะเสื่อม ผมน่ารักประเทศของผมนะ แต่ถ้ามองอย่างตรงไปตรงมาอเมริกาตอนนี้มันเหมือนเป็นกับบ้านหลังใหญ่ที่หรูหราแต่ว่ากำลังพังทลายจากข้างใน มันมีความโดดเดี่ยวที่ร้ายแรงมาก เรานะมีอินเทอร์เน็ตที่น่าจะเร็วที่สุดในโลกในอเมริกา แต่ว่าเราเป็นสังคมที่รู้สึกโดดเดี่ยวที่สุด แทบทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกคำถามว่าเป็นหน้าที่ของคุณหรือไม่ คุณถูกบังคับให้ทำงานหนักเพื่อที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่ที่ห่างไกลจากเพื่อนร่วมงาน จากนั้นก็ขับรถคันใหญ่ไปกลับอยู่คนเดียวทุกวัน นี่คือความรู้สึกของชุมชนเหรอ ชุมชนที่แท้จริงมันตายไปแล้วสำหรับที่นี่ แต่ว่าในประเทศไทยผมน่าสามารถเดินไปตลาดตอนค่ำได้ เจอเพื่อนบ้านนั่งกินข้าวด้วยกัน กินขนมกินกาแฟกินเบียร์ด้วยกัน ผมว่านี่แหละคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการที่สุด ส่วนเรื่องความรุนแรงและปัญหาสุขภาพจิต ในอเมริกาเราก็มีเงินมีเทคโนโลยี แต่เราก็มีความรุนแรงจากปืนแล้วก็วิกฤตยาเสพติดคนไร้บ้านเยอะมาก มากจนถึงขนาดที่ว่าคุณเริ่มชาชิน คุณจะไม่สนใจหันไปมองเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่ามันไม่ใช่ของแปลกไม่ใช่เรื่องแปลก ผมไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนตอนกลางคืนได้เลยที่นั่น แต่ว่าในกรุงเทพผมเดินกลับบ้านตอนตีหนึ่ง ปลอดภัยแม้ว่าผมจะระวังตัวอยู่บ้าง แต่ว่าในหลายเมืองใหญ่ของอเมริกาตอนนี้มันอันตรายเกินกว่าที่จะทำอะไรแบบนี้ได้แล้วนะ บางทีก็มีการแข่งแย่ง แต่ละคนก็มีต้นทุนชีวิตที่ดูเหมือนจะสูงลิ่ว ทุกอย่างในอเมริกาคือการแข่งขัน คุณต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อที่จะไปเรียนมหาวิทยาลัย เพื่อจะหาเงินมาใช้หนี้บัตรเครดิตแล้วก็ค่ารักษาพยาบาล แต่ในไทยการใช้ชีวิตที่พอเพียงนะมันเกิดขึ้นได้จริง รายได้ประมาณ 30,000 ต่อปี 30,000 ดอลลาร์ในกรุงเทพ อาจจะทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าคนมีรายได้ 80,000 ต่อปีในซานฟรานซิสโกเสียอีก เพราะว่าคุณสามารถเข้าถึงอาหารดีๆ บริการนวด การดูแลสุขภาพ แล้วก็การเดินทางได้ในราคาที่สมเหตุสมผล ต่อมาอยากจะพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมบ้าง เพราะว่าในอเมริกาไม่ค่อยจะมีวัฒนธรรมเลย บอกตามตรง ที่นั่นเน้นความเรียบง่ายและเป็นมาตรฐานมากกว่า แต่ว่าชีวิตในประเทศไทยนะมันเต็มไปด้วยความผิดเพี้ยนที่ทำให้จิตใจสงบ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับวัดแล้วก็ศาลพระภูมิ นี่คือการผสมผสานที่น่าทึ่ง ระหว่างความเชื่อโบราณกับชีวิตสมัยใหม่ วัดวาอารามที่สวยงามและสงบเนี่ยนะทำให้ผมรู้สึกสงบตาม แล้วก็เชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวผมเอง ในขณะที่ในอเมริกาน่ะเรามีแต่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ และอาคารสำนักงานที่มันน่าเบื่อมาก อ้าวแต่ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องศาลพระภูมิ พูดถึงแต่เรื่องวัด แล้วก็ตลาดที่นี่มีเสียงมีกลิ่นมีสีของตัวเอง ตลาดน้ำตลาดกลางคืน รถเข็นขายอาหาร เป็นประสบการณ์ที่ใช้ประสาทสัมผัสครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างเลย และมันแตกต่างจากห้างสรรพสินค้าที่จัดสินค้าแบบเป็นระเบียบ แต่ว่าปราศจากชีวิตชีวาของอเมริกา แววตาของชาวอเมริกันจำนวนมากในตอนนี้เหมือนปลาตาย ไม่มีความสุขในชีวิต เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆเพื่อค้นหาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ มันเป็นชีวิตของราชาผู้ดูเหมือนจะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแต่ว่าโดดเดี่ยว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีวัฒนธรรมเหมือนที่อื่น ประเทศไทยอาจจะไม่ได้เจริญเท่ากับอเมริกาในแง่ของพวก GDP หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานบางอย่าง แต่ว่าในแง่ของความสุขความสงบในจิตใจแล้วก็ความอบอุ่นของมนุษย์ ผมว่าไทยนำหน้าอเมริกาไปหลายสิบปี ผมน่ะไม่คิดจะกลับไปสู่ชีวิตที่ต้องทำงานหนักเป็นบ้าเป็นหลังเพื่อแค่ที่จะอยู่รอดในประเทศที่สวยงามแต่ไร้หัวใจอีกแล้ว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวอเมริกาคนหนึ่ง แต่ยังมีอีกหลายคนนะ เชื่อไหม บางคนก็โพสต์ใน TikTok ใน Reddit ในอะไรก็แล้วแต่ของเขา แล้วแต่ช่องทางที่เขาถนัดและเขามีหลายคนนะที่ไม่กล้าเปิดเผยหน้าตัวเอง เพราะว่าบางคนเขาก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นไง เดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่ประเทศตัวเองอะไรแบบนั้น ก็เพื่อนๆคิดว่าไงครับ ชาวอเมริกาเขาบอกมาอย่างนี้ เขาเจริญกว่าก็จริงนะ แต่จะมีความสุขเท่ากับในประเทศไทยนะไม่มีทาง ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ